สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PingAun นะคะ วันนี้ต้าก็จะมารีวิวที่พักราคาย่อมเยานะคะ ชื่อว่าบ้านเพียงเพลินหัวหินค่ะ นี่นะคะก็บรรยากาศโดยรวมนะคะของด้านหน้าคอนโดก็มีสวนหย่อม มีอยู่สองตึกนะคะสอง building แล้วก็น่าจะมียามตลอดเวลา นี่ค่ะให้ตัดภาพกลับไปมองกัน อีกครั้ง บรรยากาศภายในห้องพักค่ะ อันนี้คือเราจองผ่าน Booking นะคะ นี่ก็จะมีที่นั่งตรงนี
ไว้เปิดมาก็เป็นการ์ตูนเลย
้ มีทีวีนะคะ
ไม่ได้ยินเสียง
มีเตียงสองเตียงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ นี่มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ ก็มีมีเก้าอี้พูลให้นั่งนะคะ ให้ความรู้สึกเป็นคอนโดแบบสตูดิโอนะคะ นี่ แล้วก็นี่ต้าจะให้ดูก็คือเหมือนห้องคอนโดสตูดิโอทั่วไปนะ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ก็โอเคสะอาดดี แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ซึ่งในตู้เย็นเนี่ยเขาก็เตรียมน้ำดื่มให้สองขวดตามปกตินะคะพอต้าเออจองมาพักหนึ่งคืน มีน้ำแข็งให้ด้วย นี่ นะคะ แล้วก็เออด้วยความที่เป็นคอนโดเนาะ ก็มีไมโครเวฟ มีเครื่องปิ้งขนมปัง มีกาน้ำร้อนนะคะ แต่ไม่มีเตานะ มี มีพวกจานชาม มี อุปกรณ์ประกอบอาหารนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือระเบียง นี่คือระเบียงนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ ก็คือมีพวกทิชชู่อยู่ในนี้นะคะ อ๋อ ไม่มีเตาแต่ว่ามีหม้อ มีหม้อให้นะคะ จริงๆก็คือให้ความรู้สึกเหมือน คอนโดที่พักอาศัยเลยนะ ก็โอเค
การ์ตูนค่ะ
เออ
บอมีการ์ตูน
เดี๋ยวต้าให้ดูวิวก็คือตรงนี้นะคะ
แม่นี่มี
เป็นตึก A ที่อยู่อ่ะ ด้านหน้าเลยนะคะ ก็ นี่วิววิวก็จะไม่ได้มีมีอะไรมากนะคะ เพราะว่าเข้ามาเป็นในทางเข้าอ่ะเป็นในซอย แต่ว่าดีตรงนี้ นี่มี Family Mart เลย ซึ่งก็ซอยตรงนี้ค่ะที่ที่รถเข้าไปตรงข้าง Family Mart เนี่ยใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นตรงที่เดินไปถึงทะเลได้ค่ะ ฝั่งนี้ก็คือทะเลนั่นเองนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็เห็นทะเลอยู่ ไกลๆนั่นไงคะ ตรงนู้นนั่นคือทะเลนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นห้องพักที่ budget ราคาน่ารักน่ารักนะคะ เพราะตอนต้าจองมาเนี่ย ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะคะ แล้วก็มีเตียงเนี่ย ต้าไม่รู้ ต้าจำไม่ได้ว่าเขาให้พักได้กี่คนนะคะ แต่ทางครอบครัวเราเนี่ยก็มีผู้ใหญ่สองเด็กสองนะคะ เราก็เลยเลือกหาที่ที่แบบเป็นเตียงนอนง่ายๆ เอ่ย นอนแบบไม่ต้องอัดแน่นกันเกินไปนะคะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นจะต้องดูวิวนะคะ แล้วก็อยากได้ความสะดวกสบายเนี่ย ที่นี่ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือด้านหน้าของคอนโดค่ะ
เล่นแต่ว่ายน้ำได้ไง
นี่นะคะ นี่ตรงนี้ก็คือ reception นะคะ แล้วก็ตึกนี้ก็คือ building ที่ที่ต้าได้พักนะคะ ก็คือเข้าไปทางประตูนั้นเราอะกำลังจะเดินไปทานอาหารนะคะ เดี๋ยวต้าก็จะแวะมารีวิวด้วยเลย เพราะมันเป็นร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆ คือเนื่องจากขับรถมาแล้วมันก็เหนื่อย แล้วก็มาถึงตอนเย็นแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่ขับรถไปทานอาหารข้างนอก ก็จะเดินใกล้ๆนะคะ ก็เลยลองหาร้านอาหารใกล้ๆ มันก็มีร้านอาหารชื่อดังอยู่นะ ชื่อว่าโสภาซีฟู้ดนะคะ น่าจะเป็นร้านอาหาร local ไม่ได้แบบตกแต่งสวยงามอะไรมาก แต่เห็นเขาบอกว่ารสชาติดี ก็เลยเดี๋ยวจะลองมารีวิวให้ดูนะคะ เห็นเอ่อตาม Google Map เนี่ยแป๊บเดียวใช้เวลาเดินก็แค่ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นค่ะ นี่ก็คือเราคอนโดใหญ่อย่างนี้ ยาวมาถึงนี่เลย เข้าใจว่าการปล่อยให้เช่าเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าของห้องแต่ละห้องนะคะ แล้วก็น่าจะจ้างพนักงาน reception เนี่ยให้เอ่อทำการช่วยในเรื่องเช็คอิน อันนี้เป็นซอยนะ ซึ่งซอยนี้ก็จะแบบตารู้สึกว่ามีต่างชาติเยอะ คอนโดที่พักก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติด้วยค่ะ จะไม่ค่อยไม่เจอคนไทย มารอบนี้ยังไม่เจอเอ่อคนพักคนไทยเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ เดินมาแบบว่า แป๊บเดียวมากๆ นี่โซฟาซีฟู้ดหนึ่งนาที นี่นะคะโซฟาซีฟู้ด
มันต้องมีน้ำแข็งไม่งั้นมันไม่อร่อยดีค่ะ
อันนี้นะคะบรรยากาศภายในร้านนะคะ
รู้แต่รู้แต่มันมีเยอะเกินไปก็มี
ไม่เป็นไร
ได้อาหารแล้วนะคะ เนื้อปูผัดผงกะหรี่ ปลาทอด
อ๋ออ๋อยำหนึ่งยำหนึ่งยำหนึ่ง
ยำสมุนไพรยำปลาทอด แล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้น อะไรนะคะ
ยำหนึ่
ยัมมี่
ง
โอเคเช้านี้นะคะ ก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โรงแรมก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าไม่ได้มีอาหารเช้านะคะ ก็ไปเช็คเอาท์ตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางต่อไป
พอละ
อ่า ตรงนี้นะคะ อ่ะ กดกาแฟก่อนออกกันสักหน่อย
อ่า
ต้าให้ดูตรง อ่า โถง นี่ข้างใต้ตึกนิดนึง แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้าก็ขอจบการรีวิวที่พักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับที่พักต่อไปค่ะ
รอแป๊บหนึ่งให้
บ๊ายบายแล้วพบกันคืนหน้านะคะ